วันนี้บรรยากาศครึ้มๆ ยายจะพาชมบอนสีค่ะ เออ <laughs> เปิดตู้บอนสีกันเนาะ ถ้าอากาศร้อนเปิดตู้บอนสีบอนจะมีอาการค่ะ วันนี้อากาศครึ้มเหมาะแก่การเปิดตู้ พาเพื่อนๆชมบอนในตู้กันค่ะ สวยงามมากเลย หน้าแล้งกระถางอื่นเขาเริ่มทิ้งกอทิ้งใบกระถางนี้ตรงกันข้ามค่ะ เออ <laughs> งามสะพรั่งขึ้นมาแตกยอดแตกหน่อเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สีสันก็สวยงามมากเลย ข้างในแตกหน่อขึ้นมาเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทยอยแตกหน่อแตกใบขึ้นมาให้ชมดีมากเลย สีสันก็สวยงามใบก็แข็งแรงฮกหลงค่ะ บอนสามัญประจำบ้าน ยายจะพาชมบอนสีตัวนี้ค่ะ มีอะไรบ้างเนาะเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้พาชมสักที มาดูกันค่ะ ว่าตู้นี้มีอะไรกันบ้างเนาะ <laughs> ยายไม่ได้อัปเดตให้ชมกันนานละ โอ้โห ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ โอ้ <laughs> ต้นนี้คือ ขุมทองค่ะ ที่ยายเปลี่ยนกระถางเนาะ ยาย นำเขามาเปลี่ยนกระถางใหม่ ยายเคยทำคลิปไปแล้ว แล้วนำมาอยู่ในตู้ ไม่ได้นำออกไปอยู่ข้างนอกค่ะ สงสารเขาเออ <laughs> ให้เขาอยู่ข้างในตู้ก็อยู่เตลิดเลย ออกมาดูนะคะ ใบใหญ่โตมากค่ะเพื่อนๆ ใบนี้ออกมาเป็นสีเขียวสวยจัง อันนี้ออกหน้าชมพู แล้วก็ดูใบนี้ค่ะ ใหญ่มาก แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ยายเปลี่ยนกระถางปรับปรุงกระถางให้เขาค่ะ ใหญ่แล้วก็สูงมากเลย สวยมาก ตอนนี้สูงพอๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ บอนเก่าบอนโบราณ ออกมาลายพร้อยแบบนี้เลยค่ะ สวยนะคะเนี่ยเนาะ เออ <laughs> บอนเก่าบอนโบราณรูปทรงใบเขาจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้งอกขึ้นมาใหม่ บอนโบราณนี่เขาจะต้นสูงนะคะ เขาชื่อว่าขุนเมืองค่ะ โอ้ ด้านหลังนี่เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเม็ดกัดทะลุออกมาให้เห็นเป็นสีขาว กระถางนี้บอนตับหมอค่ะ โอ้สวยจังเลย กัดออกมา ป้ายสีเขียวสีชมพู ใบกลมหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆเส้นกระดูกสะดือเป็นสีแดงเข้มค่ะ เป็นบอนใบกลมเนาะ บอนตับหมอเอกลักษณ์ของเขาก็คือหูจะเบียดชิดกันเนี่ยค่ะ สวยค่ะอู้ป้ายสวยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเออ ก้านเป็นสี น้ำตาลอมแดง โอ้ด้านหลังกัดทะลุเหมือนกันนะคะเนี่ยเส้นด้านหลังเป็นสีชมพู เขามีชื่อว่าหมอชาญยุทธค่ะ โอ้ยายเลี้ยงเขาไว้ในนี่จนว่าลืมเลยนะคะเนี่ยเออ <laughs> สะสมเอาไว้ชม ก็เดินผ่านไปผ่านมา ไม่ค่อยเปิดค่ะหน้าแล้ง อากาศร้อนเนาะเปิดแล้วบอนจะมีอาการค่ะ กินอาหารอิ่มแล้วเหรอคะแม่แพน ก็สวยกินอาหารอิ่มละ กินอาหารอิ่มละมานอนเฝ้า กระถางนี้ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆสีเขาสดใสดีมากเลย งามค่ะเนี่ย เป็นบอนเก่าโบราณค่ะ รูปทรงใบสวยนะคะเนี่ย ปลายใบยาวแหลม สีสดสวยงามมากเลยอันนี้เป็นหลอดใหม่งอกออกมายังไม่ทันกลางใบดีกลางได้ครึ่งเดียว อันนี้เขามีชื่อว่า ต้องดูชื่อค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> พญาหงส์ โอ้บอนเก่าบอนโบราณนะคะเนี่ย พญาหงส์เนี่ยค่ะ โอ้ หูเขาเยอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยหูเขาเหมือนกับสีถนนชัยเลยค่ะเต็มเลยข้างหลังใบตรงเนี้ย ด้านหลังเป็น เส้นสีขาวอมเขียวค่ะรูปทรงใบเขาสวยดีค่ะเนี่ย ปลายใบแหลมแล้วก็ปิดขอบด้วยสีเขียวค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ ก้านใบเขาจะเป็นสีเขียวอมน้ำตาลแล้วก็มีลายค่ะ ข้างในนี้ โอ้ <laughs> โดนต้นอื่นเขาบังหมดเลยค่ะเพื่อนๆโตช้า เก็บมาตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วก็ไม่ค่อยจะโตโตช้ามากเลยได้แค่นี้ค่ะเนี่ยเก็บมานานแล้วเหมือนกันหนุมานประสานกายเอ่อหกห้า ดังมากเลยผู้คนก็ตามหาราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเพื่อนๆเอ่อคนมีตังก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีจำนวนแบ่งปันเออ <laughs> ด้านหลังเขาเป็นแบบนี้ค่ะเส้นเป็นสีขาว กัดสีชมพูป้ายออกชมพูออกมาด้านหลังชัดเจนเหมือนกันค่ะ ก้านใบเป็นสีเขียวอมชมพูแล้วก็มีสะพานสีดำวิ่งมาตามก้านใบ เลี้ยงยากอยู่ค่ะเนี่ยยายเลี้ยงมา ห้าหกเดือนแล้ว แล้วก็กระถางนี้บอนเก่าบอนโบราณอีกชนิดหนึ่ง ว่าไงคะลูก คนสวย แม่แพน ยายชมบอนกันนะเดี๋ยวยายให้กินเนาะมาอ้อนกินปลาทูค่ะเพื่อนๆ <laughs> อาทิตย์นึงก็จะให้เขากินทีนึงปลาทู ยายให้เขาอาหารเม็ดค่ะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดแต่ว่าอาทิตย์นึงนี่ยายก็จะนำปลาทูมาให้เขากินกันอาทิตย์ละครั้งค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่าบอนโบราณมีชื่อว่าราชดำเนิน ใบนี้โดนแดดกว่าใบอื่นเขาตัดหน้าใบออกมาสวยค่ะเนี่ยเป็นบอน ทรงใบยาว ปลายแหลม หูแหวกลึกถึงสะดือแล้วก็หูมีความม้วนอย่างเงี้ยค่ะก้านใบเป็นสีเขียวอม ดำหน่อยๆอมน้ำตาลนะคะเพื่อนเออมีหลายสี <laughs> แล้วมีสะพานด้วยนะคะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวค่อยกินนะคะ เดี๋ยวยายให้กินเนาะเดี๋ยวชมบอนสีก่อนนะคะอืม อืม ชมบอนสีกับยายก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกินนะเดี๋ยวยายให้กินนะคะ กระถางนี้เป็นบอนเก่าโบราณอีกชนิดหนึ่งค่ะ บอนเก่าบอนโบราณค่ะเนี่ยดูหน้าใบเขาร่างแหก็จะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อู้หน้าใบกัดออกมา เส้นกระดูกกับหน้าใบนี่ตัดกันสะท้อนแสงสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเขาไล่สีไล่มิติด้วยนะคะ เส้นตรงกลางออกมาสีขาวอมชมพูกัด แดงออกมาเข้มเรื่อยๆแล้วก็มามีร่างแหอยู่ด้านด้านข้างนี้เม็ดทรายกัดขาวออกมาแล้วก็ดิมขอบสุดเป็นสีเขียว สวยค่ะปลายแหลมสวย ทรงใบเขาก็สวยแล้วก็หน้าใบเขามีมิติสวยมากใบดกค่ะเลี้ยงง่ายโตเร็ว โอ้ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ร่างแหด้านหลังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เส้นด้านหลังเป็นสีขาวคอใบเป็นสีขาวก้านใบเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆดูชื่อเขากันนะคะ สบายนางฟ้า โอ้ สมชื่อเลยค่ะความสวยดูลวดลายเขาเนี่ยค่ะสวยมาก แล้วก็กระถางนี้ค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะ อืมเสียความรู้สึกไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆตอนยายได้เข้ามานะใบดกห้าหกใบเลยแล้วก็ป้ายสวยมากก็จะป้ายสม่ำเสมอประมาณอย่างเงี้ยทุกใบเลยตอนนี้ยายนำมาอยู่ในตู้นี่แหละมาอยู่แถวหน้ามีอยู่วันหนึ่ง ลืมเอาผ้าปิด ข้างนอกพรางแสงอีก ชั้นหนึ่งเขาโดนแสง ขอบใบเข้าไหม้ เลยเหลือแค่สองใบแค่นี้ค่ะ ตรงไหนที่เขาป้ายเขาไม่แข็งแรง พอเขาโดนแสงแดดจัดเขาจะไหม้แล้วก็เสียไปเลยค่ะเพื่อนๆดูลักษณะดูใบนี้ยังมีอาการอยู่เลยค่ะเนี่ย เหลือแค่สองใบแค่นี้ เป็นบอน ป้ายบอนด่างที่สวยงามมาก สวยค่ะเนี่ยยายชอบมากเลย เขามีชื่อว่าเทวาสุวรรณเป็นบอนใหม่ค่ะ บอนแรเมื่อปีหกห้าค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยแล้วก็ด่างสวยด้วยไม่ต้องลุ้นอะไรมากเขาด่างให้ชมทุกใบ โอ้เนี่ยค่ะบอนสมัยใหม่จะประมาณนี้ด้านหลัง ไม่ค่อยจะ ชัดเจนเท่าไหร่ความป้ายความด่างแต่ด้านหน้านี้จะด่างสวยเลยล่ะค่ะเหลือแค่สองใบ กระถางนี้ดู กัดออกมาชมพูเต็มหน้าใบเลยค่ะ ถ้าให้เป็นเพื่อนเดานี่จะเดาถูกไหมคะเนี่ยว่าเขาเป็นบอนตับอะไรเออ <laughs> รูปทรงลักษณะเขาต้องตับหมอแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเออ นะคะเป็นบอนทรงใบกลมแล้วก็หูซ้อนเบียดกันแบบนี้ เขาเป็นบอนตับหมออีกชนิดหนึ่งที่ยายเก็บสะสมเข้ามาเลี้ยง ลักษณะบอนตับหมอที่จะคล้ายๆกันหมดเลยค่ะอันนี้คล้ายๆกับต้นแรกเลยเนาะ เอ่อทางด้านนู้นนะคะคล้ายกันมากเลยดูนะคะเขามีชื่อว่าอะไร หมอปริญญาค่ะอู้ <laughs> ต้นแรกชื่อหมอชาญยุทธอันนี้ชื่อหมอปริญญาค่ะ บอนตับหมอเอกลักษณ์ก็คือบอนใบกลมค่ะเพื่อนๆแล้วก็หู จะเบียดชิดกันตรงนี้ ชนิดนี้หมอปริญญาเส้นกระดูกและสะดือเป็นสีแดงเข้มค่ะหน้าใบกัดออกมาเป็นสีชมพู เป็นบอนป้ายค่ะเพื่อนๆเป็นบอนป้ายบอนด่างเนี่ยค่ะด้านหลังเขาเป็นแบบไหน โอ้ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะคล้ายๆกันหมดละค่ะเออ <laughs> เส้นเป็นสีแดงพื้นด้านหลังเป็นสีชมพู ก้านใบเป็นสีแดงอมดำ แล้วก็ชนิดนี้ค่ะ ชนิดนี้เป็นบอนใหม่ บอนสมัยใหม่ เก็บสะสมค่ะทั้งเก่าทั้งใหม่เออ <laughs> ยายก็ท่องโลกบอนสีไปเรื่อยๆชนิดไหนถูกใจเอ่ออยากได้ก็จัดหามาค่ะเพื่อนๆเอามาเลี้ยงไว้ชมราคาเขาสามารถจับต้องได้ทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> สำหรับคอบอนสีเป็นโอกาสค่ะ ตอนราคาแรงๆเราก็จับต้องไม่ได้เนาะอืม พอจับต้องได้แล้วก็หามาเลี้ยงไว้ชมดีต่อใจค่ะเออ เป็นบอนป้ายค่ะเนี่ยเพื่อนๆป้ายแล้วก็ด่างปนกันเออประมาณนั้นหรือเปล่าคะ <laughs> เป็นรูปทรงเขาเป็นแบบนี้ค่ะจะบอนใบกลมก็ไม่ใช่แต่ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าบอนบอนใบไทยหูแหวกไม่ลึกถึงสะดือ ใบนี้ไม่ค่อยป้ายด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เม็ดกัดทะลุออกมา ด่างป้ายเป็นบางใบเหมือนกันเนาะอันนี้ แบ่งฮาฟครึ่งเลยค่ะความป้ายของเขาเขียวก็เขียวสดดีมากเลยหน้าใบเขามีความมันวาวสวยมากเลยนะคะเนี่ย แต่ละใบเขาด่างป้ายไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆใบนี้สวยมากเลย เขาไม่อ่อนแอนะคะเนี่ยเขาหนาเห็นเขาเป็น ด่างป้ายเกือบทั้งใบอย่างนี้แข็งแรงอยู่ค่ะ โอ้ใบล่าสุดออกมา ด่างทั้งใบอย่างนี้เลยค่ะมาดูชื่อเขากันนะคะว่าเขาชื่ออะไร พระธาตุวาโยอู้บอนสมัยใหม่ปีหกหกค่ะเพื่อนๆเนี่ยพระธาตุวาโยค่ะ เป็นบอนแรค่ะบอนแรปีหกหกค่ะเพื่อนๆอ่าคลิปนี้ก็ดูกัน นานพอสมควรแล้วค่ะเนาะสงสารเนี่ยคนสวยเนี่ยรอกินปลาทูเออ <laughs> ยายทำคลิปจนจะจบแล้วยังไม่ไปไหนเลยคนสวยเดี๋ยวยายให้กินนะคะ มาปิดคลิปกันแล้วลูกมา อืม ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ดูแลสุขภาพกันนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ